สวัสดีครับวันนี้ก็กับผมอีกเช่นเคยนะครับ anime es es ที่ผมตั้งก็ชื่อว่า เอสโซ นะครับ ชื่อนี้เป็นชื่อที่เพื่อนผมตั้งให้ มันมีชื่อช่องเพื่อนผมอยู่ช่องหนึ่งนะครับ ไว้ผมจะแปะลิงก์ใต้ล่างให้ฝากไปติดตามชื่อช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ แล้วเราก็มาอยู่กับมังงะกันเลย มังงะเรื่องนี้ก็ชื่อเรื่องว่าดาบแห่งสวรรค์ตอนที่สองครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ ไม่มีการพูดเล่นเร็วมาก ทรงพลัง เธอยังเป็นระดับแห่งสวรรค์ กรงเล็บแห่งความรัก ตูม ไม่ ถ้ามันเป็นแบบนี้ข้าจะแพ้อย่างแน่นอน ตอนแรกข้าคิดว่าข้าอยู่ในระดับความเร็วของพระเจ้าหลังจากไปถึงขั้นกลางของระดับสวรรค์เมื่ออายุยี่สิบ ข้าไม่คิดว่าซัชชูบัสนี้จะมีพลังมาก แม้ว่าจะแก่กว่าข้านิดหน่อย เป็นไรไปไม่ยอมรับความพ่ายแพ้งั้นหรอ เฮ้ย มันเร็วเกินไปสำหรับสิ่งนี้ ก้าวฟ้าผ่า ดูเหมือนว่าข้าต้องออกแรงเต็มที่ด้วยพลังทั้งหมดของข้าไปตายซะ ตูม ดูเหมือนว่าปรมาจารย์จะไม่มีเคล็ดลับอะไรนะ หืม <laughs> ได้ผลหรือไม่ มีบางอย่างผิดปกติ ไม่เอ้ย คราวนี้เจ้าพ่ายแพ้จริงๆแล้วล่ะ แต่คนที่ข้าเห็นในวันนี้ ผู้คนในโลกต่างบอกว่าซวนหงของตระกูลซวนมีทักษะการต่อสู้และเขาเป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในตระกูลซวน ไม่สามารถสู้เด็กวัยหัดเดินอายุสามขวบได้ อาหยา ข้าเห็นใครบางคนโกรธ เป็นเพียงแค่เรื่องไร้สาระ แต่ข้าไม่สามารถพาเจ้าไปทำลายเจ้าได้จริงๆ และจุดประสงค์ของข้าในการมาที่นี่คือ เจ้าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเพิ่มเติม เจ้าจะไม่พิจารณาโอกาสที่ดีเช่นนี้หรือ เจ้าไม่ต้องการที่จะไประดับต่อไป จุดประสงค์ของเราไม่สอดคล้องกันมาก มันยากสำหรับข้าที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ หืย ไม่จำเป็นต้องพูดอีกต่อไป หืม เขาไม่เข้าใจความตั้งใจดีที่ข้าให้จริงๆหรอ ถ้างั้นเจ้าไม่ทำมันคนอื่นๆก็เตรียมใจที่จะทำ ดาบแห่งสวรรค์ ก็จบกับตอนที่สองมาแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ